23หรือปริญญาตรี ส่งเสียถึง23ปีหรือจบปริญญาตรีแล้วแต่ว่าจะอะไรยังไงแต่ให้จบปริญญาตรี เลยส่งเสียจนถึงปริญญาตรี ตามนี้เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็ไปรับลูกได้ โดยชอบธรรมเวลา วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ได้ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะก็จะเป็นทางแม่ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เป็นผม แต่ในระหว่างเสาร์จันทร์ถึงศุกร์ผมก็สามารถไปรับลูกที่โรงเรียนได้แล้วก็ไปส่งที่บ้านเขาได้ ผมก็ ไปรับนาริตะโตเกียวที่โรงเรียนแล้วก็ไปส่งให้แม่ให้ป้าเขาที่บ้านได้อะไรแบบนี้ นะครับผมก็ค่อนข้าง ดีแล้วหมายว่าตกลงกันโอเค ในเรื่องของการรับส่งลูก การรับส่งการค่าใช้จ่ายโอเคผมจ่ายทุกเดือนนาริตะโตเกียวแล้วสิ้นปีมาก็เป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพ สะดอกประกันสุขภาพทุกปี ส่งเงินเดือน อายุจบปริญญาตรีอะไร ครึ่งหัว ช่างก็เป็นเต ปริญญาตรีอันนี้คือเป็นอย่างนี้ครับ ก็ หมายถึงว่ามัน ถ้าจะไม่ให้ป้าเขาถ่ายก็ไม่เพราะป้าเขาเป็นคนเลี้ยง ก็คืออยู่กับแม่เป็นหลักพ่อก็ไปหาได้โดยที่ไม่มีการกีดกันตามในหมายศาลก็ไม่ให้มีกีดไม่มีกีดกัน ให้คุยกันได้ในเรื่องของการรับส่งลูก สโคปของครอบครัวโอเคตกลงเข้าใจยอมรับตามนั้น ผมก็โอเค จบไปในเรื่องของตรงนี้ FC จะได้หายห่วง ประมาณนั้นแต่เรื่อง